สวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับคุณธนีครับ
ได้รับเกียรติจากคุณสุวัฒน์สินสาดกนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน อะไรดีอะ <laughs> หุ้นก็แล้วกัน <laughs> แต่เชี่ยวชาญหลายอย่าง
อะไร
เอาว่าหุ้น
ด้านที่อยากรู้อะครับ
เป็นหลักแต่ว่า <laughs> เอาทุกอย่างที่อยากรู้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
นะฮะ
โอเคครับ
<laughs> เนื่องจากผมได้อ่าน Facebook ของพี่หมูหลายหลายบทความเนาะแล้วก็เราก็เลยอยากจะเอามาคุยกันเพราะว่ารู้สึกทึ่งในข้อมูลแล้วก็มีกราฟมีอะไรเยอะแยะ อยากจะถามพี่หมูนะฮะว่าตอนนี้ ถามคำถามเลยเราเร็วแล้วก็แรงนะฮะทรัมป์ออกแบบ ภาษีเที่ยวเนี้ยพี่หมูถูกใจไหมในวิธีการทำงานของเขาอะ เร็วและแรงเนี่ย
ผมคิดว่ามันมีข้อน่าสังเกตดีค่ะคือบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเราจะรู้จะคิดอะไรต่อเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้
อืม
ผมวิเคราะห์ให้ฟังสั้นๆว่าทรัมป์เนี่ยหนึ่งรีบ คุณไทยคิดดูนะ เข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยไม่ได้หายใจเลย คือเขาไม่ได้มีแบบต้องไปทำผมรู้สึกเหมือนกับว่าประธานาธิบดีไม่มีหน้าที่อื่นตอนนี้เลยอ่ะ คุณรู้สึกอย่างนั้นไหม
ใช่
ยกเว้นมานั่งเซ็น executive order
ใช่
แล้วก็มาขึ้นภาษี แล้วก็มาออกข่าว
อืม อืม
คือเกือบจะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยทั้ง
อืม
ใน3เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่20มกราคมก็คือวันที่
อืม
DeepSeek ประกาศตัวและก็คือวันที่คุณทรัมป์สาบานเข้ารับตำแหน่ง
อืม อืม
ผมว่านะคุณทรัมป์เนี่ย character เขาเราเคยคุยกันละเขาเป็นคน เป็นพ่อค้า
อืม
เป็น deal maker ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่ไฟแนนซ์ เขาสนใจก็คือทำดีล เนี่ยคือสิ่งที่เขากำลังทำคือดีลเพียงแต่ว่าอะไรครับ เขาเอาอำนาจของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมาใช้ไง รู้อันนี้สิมันน่ากลัวเพราะว่าในสมัยก่อนอาจจะเป็นแบบเฮ้ยบริษัทของเขาเองอาณาจักรของเขาเองตอนนี้ไม่ใช่ละ คราวนี้ ทำไมผมถึงมองอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมเชื่อว่าที่เขาประกาศออกมาเนี่ยมากกว่าที่คิด ใช่ฮะตัวเลขมันมากกว่าที่คิดเช่นโอ้โหประกาศ 30-50% แต่ทิศทางการกระทำ เหมือนที่คิด คืออะไรครับคือผมคิดว่าทรัมป์เข้ามารอบเนี้ยชัดเจนมากคือเขาต้องการ ล้มโต๊ะ
อืม
ล้างไพ่
อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเอาสั้นๆเลยนะครับเพราะสหรัฐตอนนี้จนตรอก
อืม
อินซีจนตรอก นะทำไมถึงจนตรอก เพราะที่ผ่านมา 50-60 ปีเนี่ยสหรัฐใช้การขาดดุลการค้า ในการทำให้ตัวเองรวย ฟังดีนะฮะซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดเลย
อืม อืม
พูดภาษาง่ายๆคืออะไรก็ตามที่วันนี้เป็นประโยชน์กับเขาเขาก็จะบอกดี
อืม
พอโลกาภิวัตน์ globalization ดีทุกคนก็จะถูกบังคับให้อยู่ต้องเปิดประเทศอยู่ต้องทำอย่างนั้นง่ายสุดเลยดูตรงไหนฮะ1997ที่เราเจ๊ง เขาสั่งให้เราทำอะไรฮะ ทำนู่นทำนี่เปิดประเทศ วันนี้กลับข้างกันแล้วเห็นไหมเพราะวันนี้โลกาภิวัตน์สำหรับเขาไม่ดี
อืม
แต่มันดีกับจีน
ครับ
มันดีกับรัสเซีย
อืม
แต่ไม่ใช่สหรัฐ อ่ะไม่ใช่ละ อันที่สองคือทำไมมันถึงทำให้เขาเป็นมันหมาจุกตูดตอนนี้ก็คือว่า หนี้ครับ
ครับ
สหรัฐ มีการขาดดุลทุกปีประมาณ 1.3 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
วันนี้ก็มีหนี้ประมาณ36ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ติดเพดานหนี้ไปแล้ว ถ้าจะกู้ต่อก็ต้อง เพิ่มเพดานหนี้แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เพดานหนี้ครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้า เพิ่มเข้ามาแล้วจะมีใครซื้อหนี้คุณหรือเปล่ามากกว่าตอนนี้
อืม
เพราะการ de-dollarization เนี่ยมันคือการเทขายหนี้ทิ้งถูกไหมครับหนี้ดอลลาร์พันธบัตร มันแปลว่าถ้าผมอะมองว่าเอ้ยถ้าผมไปปรับพิมพ์เงินผมไปออกพันธบัตรมาในมันรีไฟแนนซ์แบบที่ผมทำมา 50-60 ปีเนี่ย มันจะมีคนซื้อหรือเปล่า
อืม
ว่าอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีไม่เยอะ นี่ประเด็นแรกละพูดภาษาง่ายๆพี่กำลังจะคิดถึงว่าเฮ้ยถ้าผมจะออก บอนด์ แต่ผมกลัวไม่แน่ใจแล้วจะมีคนซื้อไหม
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้อำนาจของผมในการที่บังคับคนนู้นคนนี้ทำนู่นทำนี่ ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้นี่หมายความว่าไม่นับการขึ้นภาษีนี้นะครับ
อืม
เสร็จแล้ว พอข้ามมาว่า แล้วเขามีหนี้ อีก3ล้านล้านดอลลาร์ครับ ที่มันจะดิว ผมถามในสิ้นปีครับคุณทางนี้ผมถามว่าถ้าหนี้มัน3ล้านล้านดอลลาร์คุณจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาคืนฮะแล้วถ้ามัน
อืม
default ขึ้นมานี่ตายนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติไม่ default อ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็ออกไปสิ Treasury พันธบัตรก็พิมพ์ไปสิ มันก็ทำได้นะครับ แต่อย่างที่ผมพูดอะพิมพ์เงินอะไม่ยาก แต่ออกพันธบัตรแล้วมีคนซื้ออันนี้ยากกว่า
ครับ
ปัจจุบันนะครับ อันนี้ยากกว่าเยอะแล้วจริงๆอ่ะมันจะตรงข้ามด้วยมีแต่คนเทขายเทขายเพราะตอนนี้จีนก็ถือยังไม่ถึง1ล้านล้านแล้วนะครับ
ครับ
ลดลงเกินครึ่งแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เลยทำให้สหรัฐอ้าวแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำมาตลอด 50-60 ปีเนี่ย มันอาจจะทำไม่ได้แล้วอะ แล้วจะทำยังไง อย่างนั้นต้องทำครับ
อือฮึ
ถ้ายังไงเขาก็ต้องเดินไปสู่ความอ่อนแอ เศรษฐกิจแย่ลง เงินดอลลาร์ต้องเสื่อม อันนี้คือทิศทางที่จะเห็นชัดเจนของสหรัฐอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่า If I go to hell you will too จบฮะนั่นคือสิ่งที่สหรัฐทำคิดเลยวันนี้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จริงๆนะถามผมนะ ทำที่เขาพูดว่าจะขึ้น 200% เขาจะขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ครับตอนนี้
ครับ
เพราะสิ่งที่เขาสนใจคืออะไรครับ มันมากพอที่เขาจะ1 action อยู่ 3-4 เรื่องเอง1แสดงให้เห็นว่า สหรัฐยังแน่อยู่นะ อยู่ต้องกลับมาจิ้มกล้องภาษาไทยจิ้มกล้องนี่แปลว่าอะไรครับมา
ครับ อืม
เหมือนกับ มาเคารพ นะ เขาอันนี้อันที่สองคือ ต้องการจะหาเงิน มาแก้ปัญหาเมื่อกี้ที่ผมพูดอะว่า ถ้าสิ้นปีมันหมดมัน3ล้านล้านกว่าดอลลาร์บวกกับขาดดุลอีก1ล้านล้านกว่า 4-500 4-5 ประมาณ 4-5 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยคุณจะไปเอามาจากไหน
ครับ
มันเป็นหลุมใหญ่มากนะครับ
อือฮึ
อันที่สามนะครับ อันที่สามนะครับทำให้ทุกคนอ่อนแอและชิบหายมากกว่าผมอีก อันเนี้ยคือผมว่าจุดที่เขารู้นะครับผมว่า ทรัมป์เขาไม่ใช่เขาไม่โง่หรอกเขารู้ว่าที่เขาทำทุกวันเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐ
ครับ
แต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
อือฮึ
แล้วก็ทำเป็นว่าเอ้ยเราทำเพื่อคนอเมริกันแล้วเชื่อผมไหมครับคุณธานี
ครับ
ที่ผมมีโอกาสไปคุยกับคนอเมริกัน นะครับที่อยู่เมืองไทย
อืม
ผมก็ถามเขานะ เมื่อวานนี่เอง เนี่ย คุณคิดยังไงเชื่อไหมเขาตอบยังไง
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเราต้องให้เวลาทรัมป์อีกปีหนึ่ง
อืม
อเมริกาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
อืม
โอ้ คุณงงไหม นี่คือคนอเมริกันพูดนะ
ครับ
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะบริบทของเขาที่พวก คนที่ประท้วงเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่อย่าลืมนะคนที่เลือกทรัมป์และยังเห็นด้วยกับเขาอยู่ทุกวันนี้นะทุกวันนี้เลยนะ
ครับ
ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปตีบทว่าเฮ้ยเราอยู่ข้างเราเป็นคนนอกอ่ะเราก็จะมองแต่ประโยชน์ของเราใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยแต่เขาก็มองแบบนั้นนะ เขาตอบผมว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
เนี่ยที่ทรัมป์ทำแบบนี้เพราะว่า ทุกประเทศเอาเปรียบอเมริกา
<chuckles>
มาตลอด อ้าวแล้วก็เนี่ย เราก็ต้องขึ้นภาษีพอๆกันอย่างนี้ก็ถูกแล้ว
อืม
เอาเขาพูดแบบนี้นี่คือวิธีคิดของเขาเลยนะนี่ผมเอาเรื่องจริงมาเล่าไม่ใช่ผมคิดเองนะผมยังงงเลยผมก็พูดอะไรไม่ออกนะบอกโอเค
อืม อืม อืม
คือเขาคิดแบบหนึ่ง เราคิดแบบหนึ่ง เห็นไหม นี่คือคำตอบที่ผมบอกว่า ไม่ต้องแปลกใจครับแล้วเชื่อผมนะ ถ้ามีการตอบโต้ไปเรื่อยๆทรัมป์ก็จะแรงกว่านี้เยอะ
ครับ
เขาอาจจะขึ้น 100% เลยก็ได้ 200% เลยก็ได้เพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะตัวเลขไม่ใช่สำคัญสำหรับเขาสิ่งที่เขาสนใจคือ จุดไหนที่ทำให้อีกฝั่งตรงข้าม ยอมสิโรราบ นี่แหละครับคือประเด็นดังนั้นเราอย่าไปตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยมันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีประโยชน์ครับตอนนี้ เราต้องตั้งว่า แค่ไหนเห็นไหมเห็นนะเขาออกมาเลยครับว่าจีนใช่ไหมไม่คุยตอนนี้เห็นไหมฮะ เอาภาษาเหมือนกับ คุณมีแฟนเนาะคุณต้องพยายามต้องไปง้ออะแฟนบอกไม่ต้องมาคุยหรอก
อืม
เนี่ยฮะอารมณ์อย่างนั้นเลยตอนนี้ผมว่าแล้วทรัมป์เนี่ยจะชอบที่สุดคือตอนไหนครับ
อืม
เห็นมากชัดเจนเลยตอนที่มีคนมาศิโรราบเขาโอ้คุณเห็นไหมตอนที่เวียดนามโทรไปอ่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับคือสุดยอดของ esteem สำหรับทรัมป์ครับ
ก็เห็นด้วยนะพี่หมู <chuckles> เพราะว่ามองในแง่เขาเนี่ยเขามันไม่มีทางเลือกมากกว่านี้เลยทางเลือกเขาน้อยมาก
ไม่มี
อืมแล้วก็ใจก็ถึงนะถ้าเป็นไบเดนอาจจะใจไม่ถึงนะแต่ว่าทรัมป์ใจ
ไม่อ๋อไม่เล่นไม่กล้าทำฮะ
ใช่ไหม
จริงๆผมว่า
ไม่ทำ
right man on the right job <laughs> the right job สำหรับอเมริกันนะอันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรานะ
ใช่ ครับ ใช่ๆจริง
ไม่มีใครบ้าแบบเขาแล้วจริง
ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของมันว่าเมื่อมันไม่มีทางเลือกมันเป็นทางตันเขาก็ต้องไปทางนี้แหละเราก็ต้องยอมรับว่าเราประเทศไทยเราก็ต้องสู้ หรือหมอบหรือทน พี่หมูในทัศนคติของ
น่าคิดอย่างนี้ครับ
ครับ
อ่ะผมให้ตัวเลขคุณธานีอย่างนี้ เราส่งออกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไปสหรัฐแล้วกันประมาณ60กว่า billion ดอลลาร์
ครับ
เรานำเข้าประมาณ20มั้ง เราจะได้ดุลประมาณ45
ครับ
billion สหรัฐคิดเป็นประมาณ
ครับ
18% ของนำส่งออกเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณธานีคิดง่ายๆก็ ประมาณ300อ่ะเมืองไทยเราส่งออกปีนึงประมาณ300
ครับ
billion เศษๆ
ครับ
ปีที่แล้วนะเอาปีล่าสุดเลยนะอันนี้เป็นตัวเลขเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ
คุณรู้ไหมว่าในนั้นน่ะสินค้า ส่วนใหญ่เลยประมาณ 90% ขึ้นไป
อืม อืม
เป็นสินค้าที่เราเรียกว่า
อืม
re-export re-assembly
เข้าใจ
หมายความว่าอะไรฮะ อิเล็กทรอนิกส์ผมถามว่าประเทศไทยผลิตอะไรครับ หมายถึงว่า
<laughs>
ศูนย์น่ะไม่มี นำเข้า
<chuckles> ส่วนมากเอามาประกอบ
ถูกต้องแล้วถามว่าไอ้สมมติคุณธานีเอาแบบง่ายสุดเลยนะไม่ต้องเอาซับซ้อนหรอกเอาปรินเตอร์นะ
อะฮะ
คุณคิดว่าในปรินเตอร์ในประเทศไทยได้กี่บาท
อา เออก็ได้ค่าแรง
นิดหน่อย
เออ
พลาสติก
<chuckles> พลาสติก
แต่ไอ้ข้างในอะไรเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เลยคุณธานีเพราะมันเอาเข้ามาหมดเลย
นำเข้ามาเป็นชิ้นๆ
นี่เข้าใจฮะประการที่หนึ่ง มีอะไรครับอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์นะน้ำมัน
อืม อืม
นี่ก็ส่วนหนึ่งน้ำมันอาจจะไม่ได้ส่งไปอเมริกามือถือเงี้ยเราไม่ได้ไปเลยครับ
ครับ
แทบจะไม่มีเลยมีแต่แผ่น PCB อันนี้พอไหวแต่แผ่น PCB มันก็นะ value มันต่ำมาก
อืม อืม
IC อะไรนิดๆหน่อยๆที่ผมอะไรจะบอกอย่างนี้ครับมันมีแค่4อุตสาหกรรมเท่านั้นเองที่
อืม
ภาษาผมเรียกว่าเพียวไทย
อืม
ใช้ของไทย เช่นอะไรครับอาหารเกษตร
อืมอืม
ข้าว
อืม
ทุเรียนอย่างเงี้ยใช่
อืม
อะไรครับ อาหารสัตว์เลี้ยง
อืม
ยางพารา อย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
อิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่
อืม
อะไรฮะรถยนต์ใช่ไหมไม่ใช่รถยนต์อะไรครับมีแต่ยางพาราตรงล้อมันอ่ะ
ครับ
แต่ที่เหลือที่คุณนึกภาพอ่ะเหล็กนี่ประเทศไทยเราผลิตมาไม่ได้ผลิตไม่มีแล้วโรงงานเหล็กแต่โรงงานอะไรนะ
ไม่ไม่ได้ ไม่มีโรงงาน
โดนถอด BOI อย่างนั้นอ่ะ
เหล็กเส้นเหล็กเส้น
อะไรนั่นน่ะพวกนั้นน่ะคือผมกำลังจะบอกว่า เราแทบไม่ได้ผลิตอะไรเลยวัตถุดิบภาษาพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่นับว่าจ้างงานประเทศไทยนะ
อืม
เราได้น้อยมาก
ครับ
แต่ถ้าคุณพูดถึงปลูกข้าวคุณพูดถึงปลูกทุเรียนคุณพูดถึงลำไยคุณพูดถึงยางพารา อาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยนะ
ครับ
เพราะว่ามันมีมูลค่าสูงไงคุณดูอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยกำไร 20% เนี่ย นะ
อืม
เจ็บแต่ผมก็จะบอกว่าคุณรู้ไหมทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดอะที่มันเป็นแบบเพียวไทยแล้วกันเนาะ ยังไม่ถึง 10% เลยคุณนั้น
ครับ
ของการส่งออก แปลว่าอะไรครับ
อืม
แปลว่าผมคิดอย่างนี้ ถ้า เราจะทำยังไงใช่ไหมหนึ่งผมจะช่วยก้อนนี้ก่อนเลยเพราะนี่มันคือเพียวไทยจริงๆแล้วเป็นคนส่วนใหญ่ด้วย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เกษตรกรอะไรพวกเนี้ยเพราะว่านี่คือของไทยจริงๆก้อน
อืม
70 80 90% เนี่ย คือของนายทุนคือของบริษัทเอกชน
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะไม่ช่วยนะครับแต่คุณต้องคิดใหม่ว่า
อืม
เขามาตั้งเนี่ยพวกเนี้ย ข้อแรกเลยก็ต้องมีออเดอร์ คือไม่เหมือนปลูกข้าวมีออเดอร์ไหมไม่รู้
เออเออปลูกอยู่แล้วครับอืม
แต่ว่าโรงงานมาตั้งเนี่ยต้องมีใช่ไหมคุณนนท์ไม่มีเขาจะมาตั้งได้ไง
ใช่ ต้องมีลูกค้าแน่นอน
การที่สองพอเขามีเนี่ย มันจริงๆแล้วกำไรอ่ะมันไปอยู่กับเขาเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ด้วยนะ BOI อะไรพวกเนี้ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอาจจะต้องไปเจรจาเองป่ะ เอายกตัวอย่างแล้วกันอันที่ผมพูดแบบในมุมของผมนะ
อืม
เดลต้า บริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับ2ประเทศตอนนี้ในตลาดหุ้น
อืม
เดลต้าเนี่ยส่งไปอเมริกาเยอะเดลต้าเนี่ยมาตั้งแล้วกำไรประเทศไทยไปตั้งเยอะแยะประเด็นคือเขาเจรจากับลูกค้าเขาใช่ไหมที่อเมริกาเอ้ยทำเนี่ยเขาเก็บผมเท่านี้ต่อ30เท่าไหร่36%
อืม อืม อืม
ไม่รู้36หรือ 37เริ่มงงแล้วนี่
อืม 37 37
37คุณจะ ผมไม่รับนะเว้ยคุณเอาไปหมดเลยได้ไหมสมมุติผมสมมุติ
อืม
ถ้าสมมุติเดลต้าแน่จริงนะ เอาไปหมดเลยลูกค้าจ่ายมาจะซื้อผมก็ได้
อืมๆ
ถ้าเพราะสมมุติสินค้านั้นมันไม่มีที่อื่นเลยอ่ะคุณธนีจะทำยังไง
อ้าวก็ยอมรับสิครับซื้อไปแล้วก็ไปบวกกับผู้บริโภคอีกที
มันในโลกมันมี rare earth ใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วเราเปลี่ยนใหม่เว้ยมันเป็น
<chuckles>
rare product แล้วอ่ะ
เป็นไร พรอดักต์
ก็เอามันมีเยอะแยะคุณนานีอย่างเช่นอะไรคุณรู้ไหม
ไม่มี
ยางพารา
อืม
คุณรู้ไหมยางพาราเนี่ยมันคือ rare commodity อย่างหนึ่งนะในปัจจุบันนะเพราะอะไรรู้ไหมครับในโลก15ล้านตันเนี่ยประเทศไทยซัดเข้าไป1
ครับ
ใน 3แล้ว
อืม
แล้วที่เหลือนะครับ1ล้านมั่ง2ล้านมั่ง500,000มั่งกระจายตัวไปหมดมาเลเซียนี่ไม่ถึงล้านเลย
ครับ
อินโดนีเซียก็ล้านกว่า แล้วก็ไอวอรี่โคสก็ประมาณล้านกว่าแค่นี้เองนะครับแล้วที่เหลือนี่ลงต่ำกว่าล้านหมดเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าคุณขาดประเทศไทยสมมติคุณไม่ซื้อยางรถยนต์ประเทศไทยเลย
อืม
เพราะประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกยางรถยนต์มากสุดไปสหรัฐอเมริกา 40% market share นะ
ครับ
ผมถามว่าถ้าคุณสมมุติแล้วกันเราไม่ซื้อคุณไม่ซื้อผมก็ได้คุณจะเอา 40% ที่ไหนอะผมถามคุณ
เออ ก็ไม่มีไม่มีก็
ไม่มี
ตาย
คือมันไม่ใช่สินค้าทุกตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ แต่ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นไงว่า จริงๆอะถ้าถามผมนะประเทศอะไรต้องช่วยอะไรยางพาราข้าวอะไรพวกนี้คุณต้องช่วยเขา
ครับ ครับ
แล้วผมถามคุณนะผมไปคำนวณดูแล้วนะไอ้ sector พวกนี้นะคุณธานี แสนกว่าล้าน
อ๋อ
คุณว่าเยอะไหม
เยอะ
ไม่เยอะคุณไอ้นี่ผมถามคุณว่าคุณไป
ฮะ
รัฐบาลน่ะช่วยไอ้10,000 บาทอ่ะใส่ไปเท่าไหร่
อ๋อแสนกว่าล้านบาท
4-5 แสน
แสนกว่าล้านบาท
ผมถามว่านี่คุณช่วยพวกเนี้ย
<chuckles> ก็น้อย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 
เยอะกว่ามันดีกว่าเยอะเลย
อ๋อ
คุณเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
คือเราอย่าไปดูบริบทว่าเฮ้ยเราส่งออกตั้ง300 billion นี่มันเท่าไหร่ เยอะมากเลยนะ ก็คือ1 ล้าน
ล้านล้าน
ใช่ไหม
เออ
มันไม่ใช่1ล้านล้านคุณทำอันนี้จริงๆมันแค่ อย่างมากก็แสนกว่าล้านเอง1ล้านล้านกว่ามันนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียว
เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างเดลต้าอย่างโตโยต้าอันนี้ผมยกตัวอย่าง คุณว่าเขาต้องทำยังไง แม่ยินญี่ปุ่นเขายังไม่รู้จะช่วยโตโยต้ายังไงเลยแล้วประเทศไทยจะมีปัญญาโตโยต้าไหม
แล้วนี่มาช่วยไทยทำไม อืม
ผมยกตัวอย่างเฉยๆ
เออ เออๆ
BYD คุณไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกเดี๋ยวเขาเก่ง
เขาหาทาง
เชอรี่นี่ยังไม่ต้องไปช่วยเลยยกตัวอย่างนะใจอะไรไอจาอะไรโมโอโมดาอะไรพวกนี้เขาส่งออกมาปีหนึ่งเท่าไหร่3
<laughs>
ล้านคันคุณจะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก คือผมก็บอกว่าอย่าไปตีความแบบตื่นตระหนกผมกำลังรู้สึกอะไรหรือวะ
<chuckles> ครับ
ตอนนี้คนไทยไม่เพราะความไม่รู้ไง
ครับ
พอไม่รู้ก็ตื่นตระหนกอุ้ยตายแล้วเมืองไทยเราเพิ่งส่งออก 80% 60% ของ GDP ขอโทษนะไอ้ส่งออก GDP 60% เนี่ยเพราะคุณไม่ได้หัก import ไง
เออ
ที่หนึ่งมันก็ผิดแล้ว
อืม
เพราะอะไรคุณต้องหักไหมเพราะอะไรคุณต้องเอาไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับประเทศไทยดิ อ่ะสมมติเหลือ10
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เองของ GDP มันเยอะที่ไหนน้อยกว่าเวียดนามต้องเยอะ
ครับ
เอ้าอันที่สองนะ เราอ่ะต้องรู้ว่าอ่ะพอแยกนี้เสร็จโอเคเหลือตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราไปช่วยตรงนี้ไปคุยตรงนี้แต่แล้วไอ้ก้อนเนี้ย เอกชนมันต้องไปคุยกับมันอยู่แล้วเชื่อผมดิ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีส่วนหนึ่ง pass ได้100ส่วนหนึ่ง pass ได้ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่ง pass ไม่ได้อะไรของเขาอ่ะแต่ผมถามว่ามันเป็นธรรมดาของ
ครับ
business ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าคนไหนไม่ไหวคุณอยากจะช่วยเขาคุณก็ค่อยไปช่วย ด้วยมาตรการอย่างต่างๆผมก็เลยจะบอกว่า มันก็จะได้ดูไม่หนักเกินไปแต่ถ้าคุณเดินไปนะด้วยมูลค่าโอ้โหประเทศไทยเราส่งออกไปหาคุณคนเดียวนี่ปัดสักเท่าไหร่65 billion ใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่อ่ะ 65,000 600,000ประมาณล้านล้านกว่าโอ้ยตายไหมคุณนาย
อืม อืม
อย่างเงี้ยคุณจะไปคุยกับทรัมป์ทรัมป์ก็จะคุยกับคุณรู้เรื่องไหมเขาเห็นว่าเขาเป็นต่อใช่ไหม
อืม
เขาก็เอาเราตายดิ
อืม
เชื่อผมไหมเผลอๆเขาจะสั่งว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
ผมว่าไม่ได้กลัวเรื่องค้าขายหรอกผมกลัวอะไรการเมือง
ครับ
เดี๋ยวเขามาบอกว่าเอ้ยประเทศไทยเดี๋ยวเอาอู่ตะเภาให้ผมใช้ตายเลยคราวนี้ ต่อไปจีนปิดประตูกับเราเลยคราวนี้คุณเอ้ยผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เนี่ยคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะ
ครับ
ผมว่าไม่กลัวเรื่องค้าขายเรามันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวหาตลาดใหม่ก็ได้แล้วอย่างที่ผมบอกอะ rare product เชื่อผม
อืม
แต่ rare product มันไม่ได้หาง่ายๆนะมันไม่ได้เฮ้ยไม่งั้นจะเรียก rare ได้ไง <laughs> อันนี้ คือมันไม่กี่อย่างเองในโลกอะที่มันเฮ้ยไม่มีซื้อผมก็ได้นี่ตอนนี้จีนเนี่ยเขา โอ้โหเขาไม่ยอมดูไงรู้มาหนึ่งในนั้นที่ทำคือ
ครับ
ขยายจำนวน rare earth ที่ไม่ขายเนี่ยออกมาเป็น 18ชนิดเลยคราวนี้ผมยังไม่ออกผมยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดแล้วก็เลยที่จะไปทำอยู่ดูอยู่ว่าเฮ้ย18ชนิดเนี่ยสมมุตินะถ้ามัน
ครับ <chuckles> ครับ
เครื่องบินปุ๊บมันต้องมีอันนี้ดังหนึ่งในนั้นนะสมมติ คุณทำไงคุณธานีเฮ้ยผลิตไม่ได้แล้วโบจบเลย
ทำไง Boeing เจ๊งเลย
คุณมีอีก คุณไม่ผมไม่สนใจแล้วคุณมีไอ้วัตถุดิบอีกพันอย่าง แต่คุณไม่มีอย่างเดียวคุณก็ทำไม่ได้
ครับ
เฮ้ย ผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากนะ
ครับ
แล้ว ผมบอกว่าจริงๆอเมริกามี rare earth เยอะแต่อเมริกาไม่เคยพัฒนา เทคโนโลยีในการผลิต
ครับ
เพราะฉะนั้นกว่าจะทำได้เชื่อผมใน3 ปี 5 ปี
หลายปีหลายปีหลายปี
ทำมันไปแล้ว แต่ประเด็นคือ แล้วช่วงนี้จะทำยังไงสหรัฐ คือตอนนี้
ก็เจ๊ง
ยังสหรัฐคนอเมริกันเนี่ย บางคนเขาก็ยังคิดไม่ออกนะว่าตัวเองจะเจออะไร เช่นเจอสินค้าพุ่งปุ๊บเจอเงินเฟ้อพุ่งไป4 5 6 7 8 9เนี่ยคุณว่าจะเกิดอะไร
ครับ
แล้วคุณว่าเฟดจะลงดอกเบี้ยยังกล้าลงดอกเบี้ยก่อนถ้าเงินเฟ้อมัน4
ไม่กล้า
5 6 7% น่ะมันขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน
อืม
คุณว่าถูกไหม แล้วผมก็สงสัยว่าถ้าเกิดเจออย่างนั้นนะคนอเมริกันนี่น่วมเลยนะ
อืม ฮะ
คือเจอศึกอะไรบ้างอะศึกข้างนอกศึกข้างในเจอดอกเบี้ยเจอโอ้ยสารพัดสารเพตายอย่างนี้ตายผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าคนอเมริกันเนี่ยเขายังนึกไม่ออกมาผมว่าผมสังเกตดูนะเวลาผมอ่านข่าวดูข่าวเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่เขายังนึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา what next for them แต่ผมไม่ได้บอกว่าครั้งนี้จะเป็น Great Depression ผมไม่เห็นด้วยผมไม่เชื่อ
อืม
ขอจบตรงนี้ก่อนแต่ผมสรุปว่าผมไม่คิดว่าครั้งนี้จะเป็น
อืม
Great Depression ครับ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่พี่หมูวิจารณ์หรือวิเคราะห์มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเข้าเขาเนาะก็คือว่าคนอเมริกันอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคนที่ไม่ชอบนโยบายทรัมป์ที่เขาออกมาเป็นเขาบอกเป็นล้านผมก็ไม่เชื่อมันอาจจะสักหลายแสนเนาะ สิ่งที่เขามองเห็นคนอเมริกันมองเห็นที่ต่อต้านทรัมป์เนี่ย เขาจะมองในแง่ไหนครับในแง่ที่ว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมันมีเกิดสถานการณ์ขึ้นอย่างที่พี่หมูบอกก็คือดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อมีการต่อต้านมีการขึ้นภาษีเต็มที่แล้ว วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นล่มสลายอะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหมหรือว่าจะเมื่อไหร่จะเกิดหรือจะเกิดอะไรที่คนที่มาประท้วงมองเห็นครับ
คุณอันนี้คนอเมริกันเขาไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอก อันนั้นคือนักเศรษฐศาสตร์ <laughs> ไอ้ที่เขาคิดทุกวันนี้คุณไปดูได้เลยนะถ้าคุณไปสัมภาษณ์นะสิ่งแรก
<laughs>
I lose job
อ๋อ
ตกงานเพราะว่าอะไรครับ อะไรนะตระกูล DOGE อะไรอะ ที่ให้คุณอีลอนมัสก์มาโอ้โหไล่ออกปิดคุณคิดว่าคนอเมริกันตกงานออกจากงานเนี่ยกี่แสนคนแล้วดีกว่า
อืมดอท ดอท อะฮะ
อันนี้ประการที่หนึ่งละ
อืม
ประการที่สอง เขาขับไล่ immigrant ออกไปแล้วแสนสองแสนคน
อะฮะ อือฮึ
ถูกไหมแล้วคุณคิดว่าในนั้นนะมันจะมีพ่อแม่พี่น้องอะไรใช่ไหม
ครับ เออเออใช่ๆ
มันต้องมีอยู่แล้ว
ๆมีเยอะเลย
ประการที่สองนะ
ครับ
เห็นเลยนะที่คนพวกนี้เขามาประการที่สาม
อือฮึ
ทำเขาไปตัดงบไง ตัดงบโรงเรียนตัดงบมหาลัยตัดงบวิจัยอะไรของเขาก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วเยอะเยอะ
เออ เขาก็เดือดร้อน
แล้วคุณคิดว่า ลองเปลี่ยนใหม่ดิถ้ารัฐบาลเราทำแบบนี้มั่งอ่ะ เชื่อผมเปิดมาแนวนี้หมดอ่ะ
อืมๆ เออๆๆๆ
เขาไม่ไปคิดหรอกเดี๋ยวเงินเฟ้อจะ มันยังไม่เกิดครับมันไกลไป
<chuckles>
เอาแค่ 3-4 เรื่องนี้นะ แล้วเราไม่พูดถึงนะ คนที่อยู่ตรงข้ามกับเขาอยู่แล้วอีกนะ
เออพวกนี้ต้านอยู่แล้ว
ครับเปลี่ยน แล้วฝ่ายซ้ายอ่ะใช่ไหมแล้วผมว่ามันก็มันรวมกันมั่วๆอยู่ตรงนั้นแหละคุณก็ไม่รู้หรอกใครเป็นใครอ่ะแต่
อืม อืม
พวกนี้มันม็อบจัดตั้งอยู่แล้วผมถามคุณว่าจัดตั้งนี่หมายความว่าเขาก็ต้องมี
แกนนำ
องค์กรมีอะไรโอ้ยไม่งั้นใครก็จะอยู่ดีจะไปเดินอะไรกี่เมืองอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น
ต้องเริ่มต้นอืม
อะไรจะบอกว่าง่ายๆก็คือ ไม่ใช่ที่ไม่เขาไม่คิดถึงขนาดว่าเงินเฟ้ออะไรโอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเขาแค่ 4-5 เรื่องนี้ก็เยอะแยะแล้วคนนี้นะเดินมาก็เต็มแล้วเพราะว่าเอาแค่คนรู้จอบสมมติคุณยังไม่รู้ใช่ไหมคุณยังไม่เสียเงินงานแต่คุณไม่รู้ไงว่าคุณจะโดนเมื่อไหร่ไง
ใช่ๆๆอาจจะมีความเสี่ยง
โอ้โหแค่นี้นะผมว่าก็เยอะแยะไปหมด เนี่ยเชื่อผมมาเอาแค่นี้นะคุณก็ได้แล้วคนมา ใหญ่เป็นแสนอย่างน้อยหลายแสนนะเชื่อผมดิเอาแค่ที่เขาไล่ออกก็เป็นแสนแล้ว
ใช่ๆๆ
รู้ไหมเขาไล่ออกแค่เฉพาะหน่วยงานที่เก็บภาษีอ่ะเขาเรียก IRS IRS เนี่ย Internal Revenue Service ก็คือเหมือนกับสรรพากรเราอ่ะง่ายๆ
ครับ
รู้ไหมเขาไล่ออกไปกี่คน
กี่คน
80,000 กว่าคน
<chuckles> แต่คือคนนี้ก็มาประท้วงด้วยแน่นอน
พวกคุณมาไหม
<chuckles> มาแน่นอน
แล้วมันก็มีอย่างอื่นอีกอะปิดกระทรวงศึกษาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอะไรของเขาเยอะแยะไอ้ USAID อะไรใช่ไหม
เออใช่ USAID ก็ต้องมาอยู่แล้ว
โอ้ยมันมีเยอะอะฮะผมก็เลยจะบอกว่าที่เขาทำเนี่ย ผมไม่รู้อะไรมันถูกมันผิดหรอกนะแต่คนที่โดนน่ะ แน่นอนครับต้องมาประท้วงแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะคนอเมริกันมันจะแปลกอย่างหนึ่งนะคุณสังเกตดิ
ครับ
ประท้วงอ่ะมักจะล้มมันไม่ได้หรอก ปฏิวัติสีส้มสีเขียวสีแดงอะไรไม่มีผล นะ
ครับ
ถ้าประเทศอื่นอ่ะ สีส้มไอ้อะไรนะยูเครนใช่ไหมล้มอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นมันเกิดจากการที่
ยูเครน
FBI CIA มันไปตั้งไง
อืม
ยกเว้น CIA ต้องการล้มทรัมป์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็ไม่แน่นะ
อาเป็นไป
แต่ตอนนี้ยังไม่เร็วขนาดนั้นหรอกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคนอเมริกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันยังไม่เยอะนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดสมมตินะผมสมมติแล้วกันนะอีก 3-4 เดือนเอาเงินเฟ้อมา 5% อีกแล้ว อ้าวสินค้าขาดแคลนทิชชู่ไม่มีนึกออกอันนึงภาพอเมริกันเขาผลิตทิชชู่ที่ไหนอ่ะเขาก็นำเข้าว่าเดี๋ยวไม่มีอะโวคาโด
ทิชชู่ขึ้นราคา
เดี๋ยวอะโวคาโด 90% มาจากเม็กซิโก
เออ
รถยนต์เนี่ยนำเข้าครึ่งหนึ่งของการขายเขาบอกกันนะเดี๋ยวรถยนต์จะต้องขึ้นอย่างน้อย 2-3 พันเหรียญนะต่อคันนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะแล้วรถยนต์เนี่ยมันมีทั้ง
อือฮึ
used car มันมีทั้ง new car ที่
อืม
มันเป็นองค์ประกอบของเงินเฟ้อสหรัฐ
ครับ
ถามว่าไอ้พวกนี้มันจะถูกฟีดเข้าไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวพออีกสัก2 เดือนเนี่ย3 เดือน6 เดือนเนี่ยคนที่เดือดร้อนคราวนี้มันจะมาเยอะกว่านี้อีก แล้วผมว่าตรงนั้นแหละผมยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้ามันไม่จบนะทรัมป์จะอยู่ได้หรือเปล่าผมสงสัยอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร